โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ mvp สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งครึ่งฟุตบอลลีกโรมาเนียนัดแรกของฤดูกาลนะครับมีโคเรียคลุกทีมน้องใหม่จะเปิดบ้านเจอกับดินาโมบูคาเรสต์มีโคเรียคลุกเนี่ยอุ่นเครื่องมาสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโรเบิร์ตอิลเยสกุนซือก็มีดาวิดเคลแมนประกันหลังฮังการีคุมเกมรับตรงกลางมีริยัตเวเลสซูฟิยานเจบารีมิดฟิลด์สเปนนะครับแล้วก็แนวรุกนำโดยโจเซฟดอนนี่กองหน้าสโลวาเกียเล่นกับแอนเดอร์สันเซียร่าหัวหอกชาวบราซิลนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับดินาโมบูคาเรสต์ ก็จบอันดับหกฤดูกาลที่แล้วครับอุ่นเครื่องมาสามนัดเสมอสามนัดรวดเซลโตโคปิกกุนซือนะครับมีเคเบนบัวเต็งครับบางหลังโตโกคุมเกมรับตรงกลางก็คาทาลินชีชูเล่นกับเอ็ดดี้จีนาแฮนะครับมิดฟิลด์ฝรั่งเศสแล้วก็แนวรุกมีจอร์จี้มิลานอฟตัวบัลเกเรียเล่นกับสปีเปเปริก้าหัวหอกชาวโครแอตนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปสองฤดูกาลก่อนครับปรากฏว่าบ้านของเมียคูเรียเนี่ยจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็บ้านดินาโมแบทอาดินาโมบูคาเรสต์เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองดินาโมบูคาเรสต์บุกมาเป็นต่อแน่ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเพียงแต่ว่าดูการเสริมทัพนี่ไม่ธรรมดานะครับดึงผู้เล่นบราซิลสเปนสโลวาเกียอะไรมาเสริมทัพด้วยพี่เห็นมองว่าเล่นในบ้านด้วยครับหน้าวัดใจเมียโคเรียคลุกเจ้าบ้านต่อหน้าแฟนบอลนัดแรกด้วยนะครับน่าจะมีแรงฮึดไม่แพ้เป็นอย่างน้อยซื้อสองมุมนะครับให้เชียร์เมียโคเรียคลุกเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย